สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราตัดคลิปในช่วงของพามาลองนะครับกับ Huawei Flagship Store นะครับที่เซินเจิ้นประเทศจีนนะฮะก็เรียกได้ว่าคลิปนี้จะออกก่อนตัวของ Smart Watch รุ่นหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าข้างในนั้นขายอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการ ชมและก็พรีวิวสิ่งที่มีความโดดเด่นอยู่อันหนึ่งนะครับก็ Pura นั่นเองครับ ใครที่รอชม Pura นะครับ คลิปนี้คุณได้รับชมแบบจุใจทั้งตัวอย่างภาพแล้วก็ 4 รุ่นนั่นเองครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับ
จุดแรกที่เราจะพาไปชมนั่นก็คือรถยนต์นะครับ เพราะว่า Huawei เองก็มีการจับมือกับค่ายรถเช่น Atto นะครับ ก็ มีการพัฒนาเกี่ยวกับระบบต่างๆของในรถไม่ว่าจะเป็นตัวแดชบอร์ดระบบความปลอดภัย แล้วก็การทำงานของ Infotainment เดี๋ยวนี้นะครับก็มีการนำ Huawei Sound นะครับมาเป็นซับวูเฟอร์แล้วก็ลำโพงภายในรถด้วยนะครับ ก็คุณภาพเสียงนั้นถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็ยังมีระบบต่างๆครับ เช่นตัวของเบาะ ฮีเตอร์หรืออะไรต่างๆ นั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเด่นพอสมควรนะครับสามารถปรับอุณหภูมิต่างๆได้ และรองรับกับระบบ ตัว Supercharge ตัวใหม่ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าค่อนข้างล้ำสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้ครับ ถ้าใครมีโอกาสมาก็อย่าลืมมาชม แล้วก็ยังมีลานกิจกรรมแบบนี้ด้วยครับ เหมือนกับ Apple ไหมล่ะ ก็เรียกว่าเหมือนนะ
อันนี้ก็เป็น Huawei Sound Joy นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น Smart Watch นะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียว
ส่วน showcase เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าก็จะมีทั้งทีวีแบบนี้ครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ที่แบบครบ line up เลยนะครับ แล้วก็ที่จริงอาจจะมีแท็บเล็ตด้วยครับ แล้วก็ส่วนของสมาร์ทวอทนอกจากในตัวเมื่อกี้นี้ที่ให้ดูแบบเล็กๆ ก็ยังมีตัวของ Watch B นะครับ แล้วก็จะมีหูฟังให้ดูแบบหลากหลาย แล้วก็สามารถที่จะซื้อหาได้ครับ แล้วก็รวมไปถึงโมเดลใหม่ๆ เช่น Lipstick 2 เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ แล้วก็มีแว่นด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะครับ นั่นคือ Huawei FreeBuds Lipstick 2 นะครับ หน้าตาของหูฟังนั้นก็จะคล้ายๆกันกับ Huawei ตัวของ FreeBuds 5 นะครับ แต่ว่ามาในกล่องที่เรียกว่า Lipstick นะครับ ก็เห็นว่ามี 2 สีนะครับ คือสี ดำข้างในแดงนะครับ แล้วก็สีขาวแบบนี้นั่นเองครับ เนี่ยก็ตัวหูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็มีความคล้ายนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือเป็นอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้หูฟังที่เรียกว่ามีเอกลักษณ์นะครับ นอกจากนี้นะครับในโซน accessory นะครับ ก็จะมีเรื่องของโคมไฟแต่ที่ตกใจคือปรินเตอร์ Huawei ครับ เราเตอร์เนี่ยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี mesh นะครับ มี NAS ด้วยเอาเข้าไป แล้วก็สารพัดเคสของ Huawei นะฮะ นี่ครับมี power bank นะครับ แล้วก็ My Selfie Caseify เฉพาะจีนนะครับ แล้วก็มีSoundjoy นะครับ มีหลากหลายสี
และสิ่งที่หลายคนอาจจะกดมาที่ตัวคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือ Pura 70 มือถือที่เป็นแบบเรือธงนะครับ มาทั้งหมด 4 รุ่นที่ขายในจีนนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยนั้นอ่ะจะมากี่รุ่น หรือจะไม่มาเลย หรือจะมาจำนวนจำกัดอะไรอย่างนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ แต่ว่าสำหรับรอบนี้เรามาพรีวิวแบบให้หอมปากหอมคอสำหรับคนที่อยากได้ พร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Pura 70 นะครับ ธรรมดา ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ขนาดอยู่ที่ 4,900 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ Cool Glass นะครับ ตัวเครื่องเหลี่ยมนะครับแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ต่างๆ นั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะจับได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ มีปุ่มเพียงแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ในเรื่องของกล้องนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีจุดเด่นก็คือมีระบบ snapshot นะครับ ที่ทำให้ในเรื่องของการถ่ายนั้นรวดเร็วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเมนูที่คุณเห็นเนี่ยเป็นเมนูภาษาจีนทั้งหมดนะครับ โดยตัวของโหมด snapshot นั้นๆก็สามารถที่จะถ่ายได้ด้วย ระยะสูงสุด 10 เท่านะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็มีโหมดเกี่ยวกับเรื่องของการละลายหลังเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองส่งภาพนะครับ เป็นตัวอย่างให้คุณดูนะครับถ้าเท่าที่จะทำได้นะฮะ แต่ว่าในเรื่องของการเก็บ detail นั้นนะถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับสำหรับมือถือตัวนี้ แล้วก็เนี่ยครับอ่ะเนี่ยซูมเข้าไปปุ๊บขนาดรุ่นธรรมดาเป็นขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญครับในเรื่องของ ในการถ่ายวิดีโอนะครับ มันสามารถที่จะถ่ายได้ 4K นะครับ 720p นี่ 4K ทำได้นะครับ 60 ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าที่ค่อนข้างที่จะคมชัดอยู่นะฮะดังนั้นในเรื่องของการถ่ายอะไรต่างๆนั้นนะผมคิดว่าไม่ค่อยเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับผลงานของตัวภาพกับ Pura 70 กันครับ ถ้ายังไม่สุดนะครับ เรายังมีอีก 2 รุ่นนะครับ นั่นคือ Pura 70 Pro และ Pura 70 Pro Plus นะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือ 1 ในตัวธรรมดานะครับ อันนี้คือตัว Pro ปกติก็จะเป็นกล้องที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเอามาดูกับรุ่นตัวธรรมดานะครับเนี่ยจะแตกต่างค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ โดยตัวนี้นะครับตัว Pro นั้นก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการซูมที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ระบบโฟกัสนั้นก็ยังคงทำงานได้ในลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ระบบการก็ยังคงเหมือนกันนะครับสำหรับจีนเป็น Harmony แต่ว่าถ้าเป็น Global นั้นจะเป็น ตัวของ EM นะครับ ปกติ EMUI นะฮะ ในเรื่องของความเร็วในการทำงานนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของตัวระบบนะครับ ชาร์จไฟของตัวนี้นั้นก็จะเทียบเท่ากับรุ่น Ultra ตัวท็อปนะครับ ก็คือ ได้แบตเตอรี่ 5,050 มิลลิแอมป์อาจจะน้อยกว่า แต่ว่ากำลังชาร์จไฟอยู่ที่ 100 วัตต์นะครับไร้สาย 80 แล้วก็เป็นตัว Reverse Charge นะครับ อยู่ที่ 20 นะครับ กระจก Corilla Glass เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ดาวเทียมจับได้นะครับ 1 อัน แต่ว่าถ้าเป็นตัว Pro Plus นะครับ จะเป็นดาวเทียมคู่นะครับ texture นะครับของรุ่น Pro Plus นั้นนะด้านหลังอ่ะจะมีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้เราให้คุณดูแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่ากล้องนั้นน่ะจะเหมือนกันครับ ก็เรียกว่าถ้าสมมุติว่าเราจะถ่ายเนี่ยเราถ่ายแค่รุ่นเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของภาพตัวอย่างกันดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองซูมกับ Pura 70 Pro นะครับ และ 7 Pro Plus ก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับในเลนส์นั้นก็สามารถที่จะใช้มุมกว้างนะครับ 60 ได้ เราจะลองซูมนะครับ จะได้ตัวนี้นะครับจนถึงระยะสุดๆมาเริ่มกันนะครับอยู่ที่ เมื่อกี้เป็น ultra wide นี่1นะครับ ต่อไป2นะครับ แล้วเราไป3นะครับ แล้วก็ไป10นะครับ จะซูมได้สุดๆอยู่ที่10เท่า แต่10เท่านั้นค่อนข้างที่จะชัดพอสมควรเลยครับ อันนี้นะครับเราจะลองสาธิตฟีเจอร์ลบ AI นะครับ ก็คือเราสามารถที่ลบในลักษณะแบบนี้ วิธีการก็คือกดปุ่มไปตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มเป็นรูปตัวนี้ จากนั้นนะครับเราก็สามารถเลือกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็กดไปเลยครับว่าเราอยากลบใคร ลบใคร แล้วลบใคร แล้วลบใคร แล้วลบตรงไหน เสร็จปุ๊บกดปุ่มตรงกลางให้ AI ประมวลผล เท่านี้ครับ ฉากก็จะคลีนนะฮะ แล้วก็จะมีการจัดการกับวัตถุต่างๆให้ แบบนี้ เนียนมากครับ และเราก็มาอยู่ในรุ่นสุดท้ายนะครับแพงสุดของตัวนี้นะครับ ก็คือ Pura 70 Ultra นะครับ ในรูปร่างหน้าตานะครับ ก็เรียกได้ว่าสีที่เราได้ดูตอนนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะฮะแล้วก็ด้านหลังนั้นมี texture ที่คล้ายๆกับตัวรุ่นของPro Plus นะครับ ที่สำคัญครับ กล้องนั้นก็จะมีขนาด 1 นิ้วนั่นเองครับ แล้วก็เป็น Pop out Camera นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดกล้องกันนะครับ คือตัวระบบบริการนั้นไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดกล้องนะครับ 3
เปิดปุ๊บนี่สังเกตนะครับ กล้องจะยื่นออกมานะลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ จุดเด่นของการยื่นออกมานะครับ ก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์ที่เป็น 1 นิ้วที่เรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ แล้วก็เป็นการดูว่าเอ้ยกล้องนั้นนะมีการปรับปรุงใหม่นะครับ แล้วก็สามารถซูมได้สุดๆถึง 100 เท่านะครับ ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของตัวความเร็วในการถ่ายนั้นถือว่าจะสูงขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจนอย่างมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นแบบสายที่ชอบถ่ายรูปนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าไม่ควรพลาดอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ แล้วก็ใน ส่วนนี้นะครับก็ยังสามารถติดต่อกับดาวเทียมนะครับ สามารถถ่ายแบบใช้ความเร็วสูงได้นะครับ นี่ ประมาณแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของภาพตัวอย่างกันดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร เอาละครับ ตอนนี้ในเรื่องของการซูมนะครับ ตัวของ Pura 70 Ultra นะครับ จากระยะกว้างสุดนะครับ 1 2 4 10 นะครับ แต่ว่าใน 60 frame rate นั้นจะทำได้แค่ 10 วิดีโอกล้องหน้านะครับของ Pura 70 นั้นก็สามารถที่เก็บได้สูงสุดที่ 60 frame rate แล้วก็ 4K เราก็สามารถที่จะซูมนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นระยะกว้างสุดนะครับ แล้วก็เป็นระยะ 0.8 นะครับ แล้วก็ระยะ 1x ก็ยังสามารถทำได้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีอยู่ครับ
เอาเป็นว่าแค่น้ำจิ้มแบบนี้หลายคนก็คงอาจจะสนใจแล้วว่าตัวไหนจะเข้าไทยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้รับการยืนยันจากทาง Huawei ประเทศไทย อีกไม่นานก็น่าจะได้คำตอบครับ ก็รอติดตามกันนะครับสำหรับแฟน Huawei ครับ
แถมอีกสัก 2 รุ่นแล้วกันนะครับสำหรับ Huawei Nova นะครับ รุ่นที่ไม่ขายไทยนะครับ ก็คือรุ่น Pro นะฮะ อันนี้เรายังไม่มีภาพตัวอย่างให้คุณดูแต่ว่าเราจะให้คุณดู texture ตัวเครื่องนะครับโอ้โหคือลักษณะเหมือนกับP60 Pro นะฮะก็เรียกว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วมีสีน้ำเงินนะครับ ให้เลือกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็คุณสามารถที่จะหาดูได้จาก Nova 12S นะครับ ซึ่ง texture จะเป็นแบบเดียวกัน นะครับ ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆของกล้องนั้น ก็เรียกได้ว่าเขาก็จัดเต็มมาให้ในแบบสไตล์ของ Nova ที่มีราคาไม่ได้แพงมากมายนักนะครับ ดีไซน์ผมว่าสวยใช้ได้อยู่เหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็น 12S นะครับ แล้วก็มีรุ่นที่ประหลาดหนึ่งรุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้คือ 12i นะฮะ ก็จะอยู่แบบประมาณแบบนี้นะฮะ อันนี้นะครับ Nova 12 ธรรมดานะครับ
ก็จะมี texture คล้ายๆกันกับ Nova 12S ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของกล้องหน้าที่ความละเอียดสูงนะครับ ชาร์จไฟ 66 วัตต์นะครับ ที่จะเหนือกว่านั่นเองครับ อันนี้ก็ให้ดูไว้ แล้วก็มีให้เลือกนะครับนอกจากสีน้ำเงินนี้นะครับ ก็ยังมีสีดำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีเงินนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีขาวด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นั่นเองครับ แถมหน่อยหนึ่งนะครับ Nova 12 Ultra นะครับ อันนี้ก็เป็น texture หนังนะครับ แล้วก็ไม่ได้หนังเพียงแค่สีเดียวนะครับ ทุกตัวนะครับมี texture ในลักษณะเดียวกันหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดเด่นของ Nova 12 Ultra นั่นเองครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพียวร่านั้นต้องรอติดตามว่าประเทศไทยจะได้จำหน่ายหรือไม่นะครับ เราไม่มีข้อมูลเลยนะครับว่ามันจะได้จำหน่ายหรือเปล่า แต่ว่าบางสิ่งที่เราจะให้คุณดูในอนาคตเนี่ยมันจะได้ขายอย่างแน่นอนนะครับ ในช่วงของวันที่ 7 พฤษภานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ